สวัสดีวันที่ 16 มิถุนายน 2568 พบกับ GoLucky อีกครั้ง วันนี้วันที่ 16 เราจะมาติดตามผลหวยไทยกันวันนี้นะ อ่ะ นี่เป็นช่องผมนะ ที่ทำคลิปเอาไว้เมื่อ 2 วันที่ผ่านมา เห็นไหม ทายผลหวยไทยล่วงหน้า ลองเปิดคลิปดูซิ
68 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องสวัสดีวันที่ 13 มิถุนายน 2568 พบกันอีกครั้งกับช่องโกลัคกี้
เป็นคลิปของวันที่ 13นะ
ช่องที่จะมาทำนายผลล่วงหน้าของลอตเตอรี่ไทย ลาว และ
เป็นการทายผลของวันที่
ฮานอยเวียด
16 นะครับเดี๋ยวผมไปที่
ช่วยในการ เล่นเอารางวัลที่ 1เลยนะเนี่ย
สรุปตาราง ผลสรุปเลยแล้วกัน
ที่ 1การคำนวณในแบบ frequency ได้เลข 2หลัก
นี่ก็มีทั้งเลขท้าย
10 ชุดเหมือนกัน
2 ตัว และเลขรางวัลที่
ส่วนเลขรางวัลที่1นี่เรากะเล่นเอารางวัลที่1เลยนะเนี่ย
1นะ เดี๋ยวไปที่ตารางสรุปผลเลยดีกว่า
เลขในดวงใจท่านโอเค วันนี้
นี่นะ เลขท้าย 2 ตัวนะ ไหนลองมาดูซิ เลขท้าย 2 ตัวของวันที่ นี่นะดูนะ ตรวจหวยของวันที่ 16 มิถุนายนนะ เรามาดูที่เลขท้าย 2 ตัวก่อน เลขที่ออกคือ 06 มาดูวิธีการทางแมทริกซ์ซิ 06 06 ดูแล้วไม่มีเลย แบบ frequency ซิ 06 06 06 ก็ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นเลขท้าย 2 ตัวงวดนี้แห้วนะครับ ต่อไปเราไปดูเลขรางวัลที่ 1 ดีกว่า ของหวยไทย ไหนดูซิ อันนี้ออกอะไรนะหวยไทย 392 507 392 นะ แต่เท่าที่ดู สิ่งที่น่าสนใจของงวดนี้ก็คือของหวยไทยก็คือ 3 ตัวท้ายนะ หรือเราเรียกว่าเลขบน 3 ตัวบนนะ เลขที่ออกคือ 392 แต่ที่ทำนายไว้คือ 342 แหม ผิดตัวกลางไปตัวเดียวเอง อีกแล้วนะ เห็นไหม342 342 342 842 เห็นไหม342 342ตัวเดียว พลาดไปตัวเดียว ยังว่านะครับ ไม่ถูกก็คือไม่ถูกนะครับ แต่สำหรับใครที่เล่นเป็นก็อาจจะถูกนะ สลับไปสลับมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลุ้นงวดหน้ากันใหม่ดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ